พาดูสวนผักนะครับพ่อสาทรพาดูสวนผักปลูกใหม่นะครับพริกปลูกได้ ไม่ถึง ไม่กี่วันก็ ออกดอกแล้วนะครับนี่ พริกเบา นี่นะน้องหวายก็นี่แหละมา คุยเขียนนะครับ ต้องล้อมรั้วไว้หน่อยหนึ่งไม่ให้น้องหวายเข้านี่นี่นี่ใบโหระพานะครับเขาปลูกไว้นะครับนี่ต้นโหระพานะครับ อืมต้นโหระพา ก็มีต้นผักเสี้ยนก็ปลูกไว้นะครับนู่น นี่ต้นโหระพาทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย สวนครัว นู่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนู่นก่อน นี่ นู่นต้นนี่ต้นโหระพานะครับนี่ก็โหระพานี่ก็โหระพา นู่นกะเพรานะครับนู่นกะเพราปลูกอ้อมบ้านเลย นู่นข้างโอ่งนู่นก็กะเพรานะครับ ปลูกไว้ ไว้กิน ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับ ปลูกไว้รอบบ้านเลย อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบ ประหยัดนะครับ นี่ก็ปลูกไว้เราจะผัดอะไรจะ ต้มอะไร ข่าก็มีนะครับนี่นี่ปลูกพริกไว้นะครับพริก จะพาดูนะครับ โหระพากำลังงามนะครับงามมาก นี่ปลูกผักเสี้ยนดอกไว้ไว้เอาไว้ดอกเก็บไว้ดองนะครับ ปลูกประมาณนี้นะนี่ก็ผักเสี้ยนนะครับ เราก็เก็บยอดนี่นี่เขาก็ออกดอกแล้วนะ นู่น นู่นนี่ปลูกพริกมะเขือไว้นะครับ นี่ปลูกมะเขือนะครับ มะเขือ ปลูกไว้กินนู่นก็มะเขือ นี่ต้นพริกนะครับ พริกพริกนู่น นู่นตะไคร้นะครับปลูกอ้อมบ้านเลยครับ นู่น นู่นโหระพา ก็ยาวมานี่หลังบ้านนี่ครับ นี่ต้นต้นมะละกอนะครับ ตะกอก็ติดลูกแล้ว นี่ก็ มานี่ก็มะเขือ นี่ก็ต้นขานะครับ ต้นขา เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงใส่อะไรกินได้หลายอย่างทุกอย่างเลยครับ ทำ สมุนไพรบ้านๆนี่ต้นข่าปลูกยาวไปนี่แหละครับ นี่หรอ หลังเล้าไก่น้องหวายนี่แหละ อืม ส้มส้มสานะครับ ส้มเท้งนั่นแหละครับส้มสา ใบเขาก็เอาไปใส่แกงตาลได้ที่ออกลูก หมดฤดูกาลแล้วคราวนี้ก็ใบก็จะร่วงแล้ว คลิปนี้พ่อสาทรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเอาสัก สามนาทีก็พอ คลิปนี้ก็ บายบายเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ